I'm hit! Line. Don't need that open just yet.
อืมโอเคล่วง <laughs> เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Call of Duty Warzone ภาคที่สามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเจ้าปืนกระบอกนี้เลยนะครับอ่าเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้จะมีชื่อว่า bas b นะครับ แต่ผมตั้งไว้ <laughs> ผมตั้งว่า บี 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 ไปเฉยๆนะครับ ขี้เกียจตั้งนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูของแต่งกันเลย ชิ้นแรกผมจะใส่เป็น Hybrid Five Point นะครับ กล้องตัวนี้จะสลับเล็งกันได้นะครับ กับ Red Dot แล้วก็กล้องที่เป็นตัว สี่คูณ สี่จุดสาม นะครับ อ่า แล้วก็ต่อมาลำกล้องผมใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะยิงไกลดีมากๆเลยนะครับ ต่อมาปลอกเก็บเสียงผมเลือกใส่เป็นตัวนี้นะครับ ปลอกเก็บเสียง Boen Harmonic นะครับ ตัวนี้ก็ควบคุมแรงส่ายของปืนได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็กริปจับผมใส่เป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นกริปจับตัวเดียวเลยกับที่ผมใส่กับเจ้าตัว Wsp swarm ในคลิปที่แล้วนะครับ ชอบมากเลยตัวนี้ ส่วน magazine ก็ใส่ไปเลย สี่สิบห้า นั้นนะครับ ถ้าลง Warzone นะครับ ส่วนสำหรับใครที่อยากเล่นใน multi เนี่ย ก็แนะนำเปลี่ยนลำกล้องนะครับ เอาใช้ตัวที่มันคล่องตัวกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ magazine สามสิบ นัดก็พอแล้วนะครับสำหรับใน multi แล้วก็กล้องเนี่ยก็ Red Dot ไปเลยสำหรับใน Warzone เซตนี้ผมก็จะไปประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราต้องยิงไกลเยอะนะครับใน Warzone โอเคสำหรับเซตนี้มันจะโหดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวขอเอาปืนไปลองใน multiplayer สักหน่อยนะครับ
Contact!
พิชา
Took one out!
ขอเก็บสองเลยครับ เสียงเดียว เปลี่ยนแม็กช้าไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา มาดิ โคตรแรงอ่ะ
I'm taking fire! Stun incoming! Stun grenade out!
โดนกูเองอีก โอ้โหสเดย อืม ใส่เกาะก่อนละ เพื่อน <laughs> เพื่อนมานี่มานี่ มานี่
Moving this way.
โอ้โห <laughs> กูโดนอะไรอ่ะ ผมโดนอะไร โอ้โหมีดดอกเดียวอยู่ เฮียไม่ต้องยิงปืนกันละปามีดกันทั้งวันอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห คือผมยิงเขาเกาะแตก แต่ เขาสวนด้วยมีดทีเดียวผมไปเลยอ่ะ ทีมไม่ work เลยรอบนี้ อะไร อะไรแล้ว
K I A.
หือหือ snipe เหรอเราอ่ะ สายซุ่มนะเนี่ย <laughs> โอเค รู้จักนักล่า sniper เปล่า โอเคเก็บเรียบร้อยกูไปละ โอเคล่วง <laughs> นี่พี่ไปพ้นหรอกกับน้องเฮ้อ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะ เพื่อนเรายิงใช่ปะ <laughs> เรียบร้อย มีคนมาอีกปะเนี่ย เรียบร้อยน็อก เอาเรื่องนะเนี่ย เพื่อนจัดการยัง โอเค โอเคเราน่าจะกบดานอยู่ที่ตึกนี้แหละ เฮ้ยเราที่สองแล้วนะ เดี๋ยวน่าจะมี คนมาไล่ล่าเรา เยอะอยู่นะครับ ชิบหายแล้วกระสุนหมด กระสุนหมด เฮ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนใจเย็น อยู่ตรงไหน
Flanking here.
มานี่มานี่ โอเค โอ้ที่สี่เลยอะเราอะ โอเครอครับตอนนี้ เรียกฮอแล้วน่าจะมีคนมาเยอะอยู่
Stun grenade out.
เพื่อนเพ่งโดนอะไรล่ะ โอ้ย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  โอ้ มาจากไหนกันเยอะจังวะ
Secure all cash in the bag.
ไม่กล้าเอาไปฝากเงินอะ ไปแล้วครับ ขอรอบเดียว ไปแล้วครับ drop shot เหรอ drop shot เหรอ
Got one down.
หืม drop shot เหรอ
Stop the press. This just in.
โอ้โห ยิงโดนแต่ขาเขาครับเมื่อกี้ มันโดดเป็น เอส เอฟ เลยอะ เดี๋ยวลงตึกเดิมนะครับกำลังมัน กำลังเป็นที่ต้องการของสังคม
Stun grenade out. I'm hit.
ว้าย ขอร้องขอร้อง ขอร้อง <laughs> อย่าคุณรอดได้ไงวะ โอ้ เสียงเสียงเสียงเข้ามาอีกวะ ผมดักดีกว่า <laughs> ขอสไนนะครับ เอาตาย What the fuck มึงตายเฉย เอาไอเอานึกว่า sniper ไม่ใช่เหรอ มีใครจะลงมาที่นี่อีกวะเนี่ยโอ้ยโดนสอยกลางอากาศ เพื่อร้องจะแม่นไปไหนวะ โอเค โอเค อืม เกือบ
Setting mine.
เอาอะไร อ่ะผมนึกว่าผมพกระเบิดมา
Stun grenade out.
โอเค ลืมว่าหยิบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เคมอเหรอ <laughs> เคมอน่าจะอีกอันหนึ่งนะครับ
Movement here.
ข้างบน โอ้ยข้างบน โอ้โห โอ้โห ถ้าตัวข้างบนไม่ยิงเราหล่อแล้วครับเมื่อกี้
Stun grenade! Incoming! Hey, soldier, watch your fire!
ขอก็แล้วกัน เฮ้ยข้างล่าง โอ้ไม่แม่นเลยผมไม่แม่นเลย ไม่แม่นเลย
Enemies dropping into the A O.
ถึงปะวะ ถึง <laughs> โอเค
Our Guardians lost power.
เฮ้ยกระสุนไฟกระสุนไฟกระสุนไฟ โอเคเกาะไม่มี <laughs> ขอบคุณที่เอากรอบมาให้นะครับ
Enemy soldier incoming.
<laughs> หลบไปหลบไป
Truth always comes out. Tell me about your team.
สอบปากคำซะหน่อย ฆ่าทิ้งหลอยตรงนี้ดีกว่า
All stations, enemy attack helos in the area.
ขอลาด แล้วกันนะครับ
Target that bird and secure the cash.
<laughs> อุลานอุลานหน้าด้านๆเลยตอนนี้ เฮ้ย ใจหมดเฮ้ย
Enemies dropping into the A O.
เอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเล่นกับใครไม่เล่น พี่ไม่ได้พกมาแค่ปืนยาวแน่นอน มีใครอยู่หรือเปล่า <laughs> ตายไปซะวีน โอ้ยโอ้ยโอ้ย สัตว์เอ้ย โอเคใกล้จะจบละ โอเคจบที่ห้าเอา <laughs> กูยังจะตามเข้ามาอีกโอเคครับสำหรับปืน BAS-B นะครับก็ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าแรงโคตรๆนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ